สองโต หนึ่ง สอง สาม สี่ พุ่งเลย โอ้ สองโตพุ้น นี่ แมงขนูน โอ้ ตัวใหญ่นี่นะ โอ้ ตัวส่ำกัน แมงขนูน สบายดีท่านผู้ชม สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็เข้าป่ามาหาขุดกะปูแดง หาอยู่หากินคือเก่า ได้สองโตแล้วตอนนี้ ได้แมงขนูนนำ ไป ไปลุ้นนำกันว่าสิได้จักโตมื้อนี้ โตที่สาม มาลุ้นกัน มีบ่บุ อันนี้ ขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว
จับมา ยังมาจับมา
โอ้โห โอ้ กลับครับ กลับครับ นี่ ปูแดงเลยนี่ ไปป่นสวายแซ่บ ปูนายมเทพ โอ้ แล่นไปใส่อีก นี่ ไป นี่ ตัวที่สามทุกคน ปูแดง เอาไปป่นสวายมื้อแลง สามโตละ ให้แมงขนูนพอ อันนี้ขุมที่สี่ อันนี้คู่ที่สี่ ต่อกันเลย เซ่อๆ กันเลย โอ้ ตัวน้อยนี่นะ มา ขบบ่เจ็บว่าซั่น
โอ้โห เจ็บ
สี่โตละ สี่ฮูสี่โต ตัวที่ห้า สิมีโตหรือบ่นี่ พุ่งแล้ว เห็นแล้ว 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 ปล่อยให้มันไต่เห็นไหม ปล่อยเลย เอาไต่ลงไปก่อน ลงไปคือเก่าเบิ่ง โอ้ ติดอาวุธตัวนี่ ห้าโตแล้วทุกคน มีโตสู่ฮู ห้าฮูห้าโตแล้วนี่ ผู้ใดเคยกินได้กะปูแดง ໂຕທີຫົກເລີຍທຸກຄົນ ໝານຂະໜາດ. ມາລຸ້ນໂຕທີເຈັດ. ພຸ້ງແລ້ວ. ພຸ້ງແລ້ວ ມັນມາເລີຍ ໃຫ້ຈົກເອົາ ສັບແລ້ວບ່ອນນີ້ນະ. ໂອ້ຍ ໂດນເສມສັບເລີຍທຸກຄົນ ໂຕນີ້ ໂຕທີເຈັດ ໂຕໃຫຍ່ຈັບດີເດ້. ຖືກເສມແລ້ວນີ້ ມີບາດແຜແລ້ວໂຕນີ້. ໂອ້ ເສຍດາຍ ໂຕໃຫຍ່ນະ ຖືກເສມ ແຊບໄດ້ນີ້ ແພງໄປນະ. ຈັກໂຕເທົ່າໃດເຂົາຂາຍນີ້ ໂຕ 2000 ບໍ່? ສອງໂຕ 5000 ເຂົ້າໃຈບໍ່? ໂອ້ ໂຕທີແປດມາໄວອີ່ຫຼີນີ້. ເດ້ ເດ້ ແປດມາ ແປດມານະແມ່. ໂອ້ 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 ເອົາແລ້ວ ເອົາແລ້ວ. ໂອ້ ກົບເກັ່ງແທ້ນີ້. ໂຕທີແປດ ທ່ານຜູ້ຊົມ ໄດ້ໄວຂະໜາດ. ນີ້ ແປດໂຕນະ ແປັບດຽວ ຕິດໆກັນເລີຍ. ເອົາ ຕໍ່ໂຕທີເກົ້າເລີຍມາ. ນຳໄວ້. ພຸ້ງແລ້ວ ນີ້ ມາເລີຍ ເກົ້າມາເລີຍ. ພຸ້ງໄວອີ່ຫຼີນີ້ນະ.
เก้าโตเลยทุกคนเลย มาบ่ฮอด 20 นาที มาโตที่ 10 ทุกคน จับเลย โอ้ จับยังไต่ได้อยู่นี่ โตใหญ่ โตใหญ่ หมานขนาดทุกคน 10 โตละ แป๊บเดียว โอ้โห 10 โตละ โต 11 คน 12 เลยเนาะ ที่ 11 เลย เห็นโตแล้ว เห็นโตแล้ว อยู่ในเตอใหม่นี่ โตใหญ่เด้นี่นะ เชื่อ เอามา ป่นสวายก็แซ่บ ใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บ หอม ป๊าดเตอะ อย่างใหญ่เลยตัวนี้นะ โอ้ จัด โอ้ ล้มละ 12 โตละ โลหนึ่งละ โตใหญ่เด้นี่แหละ กะปูแดงกินได้ทั้งปี กะปูนาจะได้กินปีละเทื่อก็พอแล้ว มันบ่แซ่บ มันแซ่บคือกะปูแดง ตามหาตัวที่ 13 ตัวใหญ่ ป๊าด แต่ตัวใหญ่เลย ขึ้นมาเลย พุ่งเลยทุกคน 13 ตัวแล้วนี่ มีซูฮู นี่ กล้ามใหญ่ๆ นี่ ปูแดงหายากเด้ บางท้องถิ่นนี่บ่มีแล้วใด สูญพันธุ์แล้วใด บางบ่อนก็ยังมีอยู่ ปูแดง ตัวที่ 14 มาแล้วทุกคน เข้าไปสนแล้ว เดี๋ยว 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 โอ้ อยู่บ่เลิกปานใดนี่ 14 โตแล้ว แป๊บเดียว ประมาณนี้ ปูแดงเด้ บ่แม่นปูนาเด้
จักโตละ สี่บ่
14 15 โตแล้วมั้ง
ถ่ายอีว่าโยม
โตใหญ่บ่ ว้า เบิ่งหลังแล้วโตใหญ่อยู่ทุกคนเอ้ย โอ้ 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 บนขึ้นมาเลย มา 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 ไอ้เขากองไม้จ้ะ เย้ เย้ โอ้ แม่ไข่เหรอมาตัวนี้นะ เต้ กาบมันอีกคน โตบักใหญ่เลยนี่ โอ้ เอา ขุดกะปูก็ออกมาเลยทุกคน ได้หลายเติบนะครับ สิไปนับให้เบิ่ง ปูแดงมันบ่อยู่เฮือนาเด้ทุกคน อยู่ในกลางป่าพี้ ฮูห้วยกลางป่ามักอยู่ แล้วก็ป่าแคมนา มันบ่อยู่กลางนาคือกะปูนาเด้ทุกคน ปูแดง อยู่ในป่า ป่าแคมนามักอยู่ แล้วก็ปลายเมือง ปลายห้วยจะอยู่หัวไฮ่ปลายนา กะปูแดงมันสิมักอยู่ ส่วนกะปูนานี่ เห็นได้ทุกบ่อนปูนา แถวกลางนาเท่านั้นมีกะปูนา แต่เฮาบ่กิน ปีหนึ่งกินบ่เทื่อหนึ่งกะปูนา มันบ่แซ่บ มันบ่คือกะปูแดง ปูแดงนี่บะ กินได้ตลอดเด้ สำหรับเฮาเด้ ป่นใส่หวายก็แซ่บ ป่นแต่มันก็แซ่บ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ แกงใส่อ่อมใส่หวายแซ่บ ปะ เฮาสิไปสรุปให้เบิ่ง ได้จักโต ฮอดเถียงนาเฮาแล้วทุกคน ที่เฮามาซาอึ่งกินเมื่อวาน ฝนตก เฮาสิมานับให้เบิ่งทุกคน นับให้เบิ่งอยู่ฮ่มไม้พี้ ขึ้นเถียงมันฮ้อน นับให้เบิ่งว่าได้จักโต นี่ทุกคน อยู่ข้างนอกพร้อม ได้หอยโข่งพร้อม โอเค ให้เบิ่งก่อน นับให้เบิ่งก่อน ได้แมงขนูนพร้อมนี่ แมงจีนูน นี่ เอาแล้ว กะปูเริ่มไต่แล้วทุกคน ปูแดงนี่ เริ่มไต่ยัวยายยัวยายเลย เอ้ย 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 โอ้ ไต่ไวแท้ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ไต่ว่าไกลแท้ตัวนี้ โอ้โห ไวแท้ โอ้ โอ้ 12 13 14 15 16 17 18 นี่กะปูแดง 18 โตทุกคน ถือว่าหมานอยู่มื้อนี้ฮะ ขุดประมาณชั่วโมงหนึ่งทุกคน นี่แมงขนูนนี่ แมงจีนูน เอ้า หอยโข่ง อยู่ข้างนอกของ ปูแดง 18 โตทุกคน ถือว่าหมานอยู่นี่ เอา สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เฮายังบ่ได้ขึ้น